สวัสดีครับแฟนคลับลุงดิษฐ์ครับ จากผลสำรวจผลโพลที่คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ คะแนน ฝ่ายค้าน หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านครับคะแนนนำ หัวหน้ารัฐบาลคะแนนนำหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคะแนนนำนายกรัฐมนตรี สื่อถึงอะไรหลายๆอย่าง สื่อถึงคนที่ ให้ข้อมูลกับโพลโพลสำรวจเนี่ย เขาก็จับตาดู นะเขาก็คงจับตาดูหลายๆบริบทของนายกรัฐมนตรีซึ่ง บริบทสำคัญเนี่ยลุงดิษฐ์เชื่อว่า เอ่อเชื่อเรื่องวุฒิภาวะนะคือส่วนตัวลุงดิษฐ์มองรู้อยู่แล้วว่าวุฒิภาวะของนายกรัฐมนตรีเนี่ย ยังไม่มีวุฒิภาวะแล้วก็ leadership เรื่องภาวะผู้นำเนี่ยไม่มีเลย แล้วก็การไม่แยกแยะเรื่องระหว่างการทำงานกับครอบครัวเนี่ย จริงๆการรักลูกรักสามีเป็นเรื่องปกติฮะทุกครอบครัวเราโอเคเรายินดีด้วยแต่มันต้องแยกแยะบริบทว่าควรทำยังไงให้เหมาะสมเพราะว่าเราเป็นเบอร์หนึ่งเราเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งที่เป็นนายกรัฐมนตรี และอีกประเด็นหนึ่งผมว่าผลโพลที่คนขาดความเชื่อมั่นก็คือการที่กรณีนายกรัฐมนตรี สามครั้งครับ หนีสภาโดยไม่ไปตอบกระทู้สด บ่งบอกถึงอะไรครับบ่งบอกถึงว่า ความรู้ความสามารถที่จะใช้ในการมาตอบกระทู้สดของพรรคฝ่ายค้านเนี่ย แสดงว่าหล่อนเนี่ยไม่มีความมั่นใจตรงนั้น กลัวจะผิดกลัวจะพลาด เพราะขนาดใช้ iPad ยังพูดผิดผิดพลาดพลาดเลย และไปตอบในสภาทรงเกียรติผมเคยเข้าไปในในสภาเนี่ยใหญ่โตมโหฬารด้านหลังมีรูปพระบรมฉายาลักษณ์ เบลเลอร์เลยสวยงามมากนะฮะโต๊ะเก้าอี้โอ้โหสถานที่หรูหรา ไม่รู้ว่าตื่นเต้นสถานที่หรือเปล่า ไม่รู้ว่าขาดความมั่นใจหรือเปล่าไม่รู้ว่า ความเชื่อมั่นในตัวเองมันหายไปหรือเปล่าเพราะว่าโอ้โหมีแต่คนวิพากษ์วิจารณ์ไงคือไม่มีคนชมอะคือคนชมก็พวกนายแบกนางแบกก็คนในพรรค แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย รัฐบาลพรรคที่ผสมเนี่ยมันก็ค่อนข้างงอนแง่นเพราะว่าพรรคเพื่อไทยถูกขี่คออยู่โดยพรรคสีน้ำเงิน เพราะนั้นความมั่นอกมั่นใจในการที่จะไปตอบกระทู้สดวุฒิภาวะ ภาวะผู้นำตลอดจนภาวะการแยกแยะ งานกับครอบครัวไม่ได้เนี่ย แล้วก็หลายๆอย่างที่ว่าเคยหาเสียงไว้แล้วทำไม่ได้เนี่ยมันส่งผลทำให้คะแนนตกต่ำถูกหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านแซง แซงแซงแบบแซงมากๆเลยนะถ้าคิดเป็นตัวจำนวนจำนวนประชากรถือว่าแซงเยอะมาก อย่างเงี้ยทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมมองแล้วเนี่ยทำการบ้านหนักเลยเปลี่ยนตัวก็ไม่ได้ครับ จะเปลี่ยนเอาลงเหมือนเศรษฐาก็ไม่ได้ ก็ต้องหวานอมขมกลืนไปอย่างนี้ครับพี่น้องอันนี้คือข้อเท็จจริงผมถือว่าผมวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองในฐานะที่ผมเป็นพลเมืองที่ อยากเห็นประเทศไทยเจริญอยากเห็นลูกหลานเราเนี่ย มีโอกาสแข่งขัน กับต่างชาติที่เขาไปไปเหนือกว่าเหนือกว่าเราเรื่อย อยากเห็นประเทศไทยเนี่ย มีประชาชนพลเมืองที่ยิ้มแย้มแจ่มใสตั้งแต่คนจนคนรวย ทุกหย่อมย่าในเมืองไทยมีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข ประเทศไทยมันพัฒนาได้มากกว่านี้นะครับแต่มันติดขัดตรงระบบในประเทศไทยหลายๆอย่าง มันติดขัดตรงพลเมืองบางกลุ่มบางพวกเนี่ยไม่แยกแยะความถูกผิดแบบ วิญญูชน แต่กลับใช้วิธีสนับสนุนกลุ่มคนที่ตนรักถึงแม้จะเป็นคนผิดถึงแม้จะเป็นคนโกง ก็สนับสนุนนี่คือเหตุผลที่ประเทศไทยมันไปไม่ได้ นะครับพี่น้องพี่น้องรู้สึกเช่นเดียวกับลุงดิษฐ์ไหมลุงดิษฐ์มีความปรารถนาดีจะให้ประเทศไทยเจริญซึ่งลุงดิษฐ์เชื่อว่าไม่ต่างกับ คนไทยคนอื่นๆที่เป็นวิญญูชน และเป็นปัญญาชนครับพี่น้อง
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ